เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
การเป็นครูอย่าเป็นแต่แค่สอนเขา สอนตัวเราเอาไว้ด้วยจะอวยผล เกียรติของครูคนบูชาทั่วสากล เพราะเป็นคนแนะและนำทำได้ด้วย มาทำงานที่นิคม1ก็คือ ร่วมงานกันก็ด้วยความที่ว่าร่วมด้วยช่วยกันค่ะของนิคม1นะคะมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันเผื่อแผ่กันนะคะ คติที่ครูยุระลึกไว้เสมอนะคะจะนึกถึง ท่านพุทธทาสภิกขุซึ่งครูยุได้เคยไปปฏิบัติธรรมที่นั่น ท่านพุทธทาส ก็จะสอนไว้เลยว่าเราเป็นคนเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร นะคะ ท่านพุทธทาสก็ให้บทกลอนไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษสา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีข้าวควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งที่ตัวกลัวอุบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบฝนฝาย ให้ใจสูง เสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย ขอให้คุณครูคณะครูทุกท่านนะคะ แล้วก็นักเรียน แล้วก็ บุคลากรทุกๆท่านนะคะ ให้ทุกคนน่ะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีสมบัติอจินไตยสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง มีไว้กินไว้ใช้ไว้สร้างบุญบารมีตราบชีวีถึงที่สุดแห่งธรรมนับแต่วันนี้เป็นต้นไป และตลอดไปค่ะ
ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพัฒน์สันประชา เนื่องในโอกาสที่คุณครูจุจะเกษียณ ผมก็เลยมีความในใจอยากจะบอกครูจุ คุณครูจุเป็นคุณครูที่สอนดี ใจดี ถึงแม้จะดุบ้างในบางครั้ง แต่ที่ดุไปก็เพราะนักเรียนอย่างเราดื้อ และไม่ยอมฟังคุณครูจุ อยากจะขอบคุณคุณครูจุที่ดูแลอบรมสั่งสอนพวกเรามาเป็นอย่างดี ขอให้คุณครูจุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขทุกวัน ไม่ว่าคุณครูจุจะอยู่ที่ไหน ผมก็ยังรักและเคารพคุณครูอยู่เสมอ ขอบคุณครับ